อยู่ได้ใช่ไหมแป้ง
อยู่ได้ค่ะ เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะ บ้านนี้ก็สวยดีค่ะ
แล้วพี่มีนากับพี่กิติไม่ได้ถามอะไรใช่ไหม
จะเหลือเหรอคะคุณพา โดยเฉพาะพี่มีนานะ คาดคันแป้งซะเกือบหลุด
อย่าเพิ่งให้สองคนนั้นเนี่ยรู้เรื่องเด็ดขาดนะพี่กิตินะฉันไม่เป็นห่วงหรอกแต่พี่มีนาเนี่ยสิฉันไม่อยากให้รู้เลยเดี๋ยวจะโวยวายเอาขี้เกียจฟัง
คุณพาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แป้งจะรูดซิปปากให้สนิทเลยค่ะ
ดีมากเลยจ้ะ ไปนอนพักเถอะไม่มีอะไรละ
ค่ะ แล้วคืนนี้แป้งต้อง
คงไม่กล้าแล้วล่ะไปนอนห้องเราเถอะ
โอเคค่ะ
อะไรวะ
เอ้ย คุณเป็นผู้หญิงนะ มาพูดเฮ้ยมาพูดวางงี้ได้ยังไงเนี่ย
คุณจะเอายังไงของคุณเนี่ยคุณเข้ามาในห้องฉันทำไมเมื่อคืนคุณยังไม่เข็ดใช่ไหม แป้ง
อ้าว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  ยีบ้าเจ็บนะเป็นหมาเหรอ
ใช่ ฉันจะเพิ่มกติกาใหม่ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้คุณห้ามเข้ามาในห้องส่วนตัวของฉันอีกเด็ดขาดไม่อย่างนั้นทุกรูปทุกข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของคุณได้ออกสื่อแน่
เอาเลยทำสิดีดังดิฉันจะไม่ต้องเสียค่าเลี้ยงดูเธอด้วย แต่เธอลองคิดดูดีๆนะ ว่ามันคุ้มไหม
งั้นคุณก็พูดมา คุณเข้ามาในห้องฉันทำไมคุณจะเอาอะไร อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นรหัสฉันบอกคุณแล้วว่าฉันจะให้เมื่อถึงเวลาฉันไม่เบี้ยวแน่
ฉันแค่อยากรู้ ว่าคุณ ทำงานกับใคร
BUGABOO อินเตอร์